สวัสดีครับ บรรยากาศช่วงบ่ายครับ มาเปิดราคางัวครับ เป็นลูกพริกแดงครับ ตัวนี้ครับ เป็นลูกพริกแดงครับ ใครสนใจครับ ราคา 14,000 ครับ อายุชนปีพอดีครับ อายุชนปีแล้วเด้อ นี่ครับ นี่ครับ 14,000 ครับ ลำตัวยาว โครงสร้างใหญ่ดีครับ สีแดงเข้มๆ ครับ นมสี่เต้าอยู่ครับ กีบเล็บข้อเท้าดีหมดครับ 14,000 เท่านั้นครับ ส่งฟรี 200 โลเด้อพี่น้องเด้อ สนใจโทรหาบ่าวตึงด่วนครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ หน้าตาครับ สีแดงเจ็บๆ ครับ สีแดงเจ็บๆ นิสัยเชื่องดีครับ จับได้บายได้นี่ครับ นี่หน้าตาครับ เขาออกแล้วครับ เขาออกแล้ว 14,000 เท่านั้นครับ คุณพ่อคุณแม่ครับ เห็นคลิปนี้ก็ฟ้าวโทรหาบ่าวตึงเด้อ 14,000 ครับพี่น้องครับ ส่งฟรี 200 โล ราคานี้คือขายให้เลยครับพี่น้องครับ ขายเลยเด้อพี่น้องเด้อ ราคานี้ครับ 14,000 ส่งฟรีได้ 200 โล ใครสนใจก็โทรหาบ่าวตึงด่วนครับพี่น้องครับ กกหางใหญ่ดี ลำตัวยาวดีครับ อายุชนปีแล้วครับพี่น้องครับ 14,000 เท่านั้น สีแดงสดๆ เลย แข้งขาบ่มีปัญหาครับ ดีเมิดครับ นี่ดีเบิด บ่มีปัญหาหยังครับ ลำตัวยาวดี สีแดงจึ่งขึ่งครับ สีแดงจึ่งขึ่ง เพศสีดำ กกหางใหญ่ดีครับ เบิ่งกกหางครับ กกหางเพศดำดีครับ เบิ่งครับ เพศดำดีครับ จับได้บายได้ครับ นี่ครับ กกหางครับ นี่สนใจก็โทรหาบ่าวตึงครับ งัวเป็นตาเลี้ยง เป็นตาเลี้ยงครับ เป็นตาเลี้ยงครับ ลูกพริกแดงครับ สีแดงเข้มๆ กีบเล็บข้อเท้างามครับ กีบเล็บข้อเท้างาม ไผซื้องัวตัวเดียวแล้วบ่มีหมู่ครับ แนะนำเด้อ เอาตัวนี้กับบ่าวตึงไปครับ 14,000 เท่านั้น คุณพ่อคุณแม่ครับ เลี้ยงไปอาจสิได้ถึง 30,000 ก็ได้เด้อตัวนี้ครับ เพราะว่าลำโตโครงสร้างเพิ่นใหญ่ดีครับ มื้อนี้เอา 14,000 พอครับ พอได้ค่าน้ำมูกน้ำมันก็ไปส่งคือเก่าครับ บ่าวตึงครับ พิกัดบ้านนาหว้าเด้อ อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ อยู่คอกงัวบ่าวตึงครับ แลงนี้ครับ นี่ครับ สีแดงเจ็บๆ ครับ หากสนใจโทรด่วนครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ บ่าวตึงงานหลายครับ เดี๋ยวฟ้าวไปสมงัวต่อครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม นี่